โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็ อยู่กับเจ้า Lamborghini นะครับ Aventador 700-4 นะฮะโอ้โหซึ่งโชคดีมากๆนะที่วันนี้ได้ Lamborghini มาฮะ นี่ผมก็จะมา test ให้ดูฮะจะมา test drive ให้ดูนะ กับเจ้าพวงมาลัยนะ Logitech นะฮะ GT Force นะฮะ จะไปชมรถในเกมกันนะฮะมาดูฮะ โอ้เป็นไงภายนอกนะฮะก็แต่งมาสวยงามนะสีส้มนะฮะ โอ้โหรถค่อนข้างสวยทีเดียวนะฮะ โอ้โห ท่อก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวฟังเสียงท่อนะ โอ้โห เสียงดุมากๆละ โอ้โห เสียงดุมากฮะคันนี้โอ้โหเดี๋ยวดูภายในนะ โอ้โหเดี๋ยวดูภายในนะ เจ้าคันนี้นะ โอ้โหเสียงดุมากนะเสียงโหมาก ภายในก็จะประมาณนี้จะเป็น เดิมๆโรงงานนะจะมีลูกเล่นมากมายนะจอ LCD นะ ก็หน้าปัดสวยมากๆนะ เจ้าคันนี้นะโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ โอ้กับเจ้าแลมโบเนี่ย เป็นเกียร์ paddle shift นะ7 speed นะ มาเดี๋ยวก่อนอื่นนะใส่เกียร์หนึ่งนะ โอ้ค่อนข้างพุ่งมากๆเลยนะกับเจ้าคันนี้นะ โอ้ย ไม่กล้าชนเลยนะมันอะไรแพงนะ โอ้มาเดี๋ยวเราไปลุยกันนะ เสียงดุมากนะเจ้าคันนี้นะ ไม่มีรถนะ ทีเดียวนะ โอ้ยรอบตัดไวมากนะในชุมชนผมจะไม่ขับไวมากนะ ก็ค่อนข้างแรงใช้ได้นะ แต่เจ้าคันนี้นะ เสียงไพเราะฮะรอบมาไวมากนะ โอ้โหเวลาผ่อนก็จะมีเสียงยิงนะ จะขับไปบ้านอีกหลังนะฮะ ซึ่งวันนี้ว่างนะก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายให้ดูนะ โอ้โหขึ้นเป็นร้อย ผมวิ่งตรงนี้ไม่ถึง190นะโอ้ไม่เป็นไรอะ เฉียวนิดนึงอะ โอ้โหคันนี้ค่อนข้างแรงอยู่นะ แต่ผมในชุมชนผมไม่อยากขับไวเท่าไหร่นะ โอ้โหเสียงเทิร์นเกียร์ไพเราะมากๆเลยฮะ เดี๋ยวผมจะเทดูหน่อยแล้วกัน โอ้โหมาอยู่นะฮะรอบ โอ้โหมาอยู่ฮะพอได้โยกนะ โอ้โหเลยทางเลยนะฮะ ผมเลยทางนะเดี๋ยวต้องกลับรถหน่อยแล้วกันนะ น่าจะต้องเดี๋ยวกลับนะโทษทีนะท่านผู้ชม เลยทางนะโอ้โห โอ้โห ค่อนข้างติดหลังนะเบาะนะฮะมันจะดูดมากเลยอะคันนี้ แรงเลยทีเดียวนะโอ้โห แรงนะเดี๋ยวดูขับเป็นภายในนะแบบ first person นะ โอ้โหเผลอแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวมาดูมุมนี้กันนะ เดี๋ยวดูมุมนี้สักแป๊บนะ ผมจะออกตัวให้ดูแล้วกันนะ โอ้ขึ้นค่อนข้างไวนะ โอเคมาแล้วฮะ200แล้วฮะ รถค่อนข้างเยอะนะ โอ้ผมสับ paddle shift ผิดนะ โอ้รถเยอะนะไม่กล้า test แรงมากนะฮะ โอ้โหสุดยอดจริงนะกับขุมพลังคันนี้นะ เครื่องยนต์12สูบนะฮะ ราคา30กว่าล้าน40ล้านนะโอ้โหสุดยอดจริงนะ น่ามีครอบครองนะ โห ขับค่อนข้างสนุกทีเดียวนะ รอบมันมาไวนะ แต่ผมจะซิ่งหน่อยแล้วกันนะ โหเอาไม่อยู่นะ ได้อยู่นะฮะกับเจ้าคันนี้นะ แรงเลยทีเดียวนะ200แล้วฮะ แต่รถเยอะนะ รถค่อนข้างเยอะนะวันนี้ โหใส่เกียร์ผิดนะ โหมาแล้วรอบ ก็แรงอยู่นะฮะใช้ได้นะ โอ้โหเสียงโหดมากครับเนี่ย โอ้โหยิงเป็นเม็ดๆเลยนะ โอ้โห เสียงไพเราะมากๆเลยนะฮะ เป็นรถที่ขับสนุกนะคันนี้โอ้โหเสียงมันนะเสียงมันนะเสียงคันนี้มันนะ โหเวลาใส่เกียร์เบาะจะดึงมากฮะ โอ้โหผมเสียวมากๆเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นรถ ที่รอบค่อนข้างมาไวนะ ผมเทสได้ไม่สุดนะทางมันไม่พอนะฮะ รถมันเยอะด้วยนะ จริงๆก็อยากแบบโล่งๆเทสให้นะ โอ้โห นี่น่าจะได้ฮะ200นะ โอ้ในชุมชนน่าอันตรายนะ โอ้โห ถึงบ้านผมละ โอ้ถึงบ้านผมสักทีนะ ไม่มีคนต้อนรับเลยนะ ไม่มีคนต้อนรับเลยนะฮะ เดี๋ยวเราขับเข้าไปเลยฮะ โอ้บ้านผมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวถอยหลังเข้านะฮะ ฝนก็ตกนะ โอ้โหถอยยากมากๆฮะ โอ้ต้องค่อยๆถอยนะรถมันจะชนเรานะ โอ้โหเดี๋ยวไฟมันตก ขึ้นมานิดนึงนะ ล้อหน้าเข้านะเวลาออกไปข้างนอกมันจะได้ง่ายๆนะ โอ้โหลืมล้อหน้าเข้านะ เดี๋ยวเดินหน้าไปนิดนึงนะโอ้โหถอยรถค่อนข้างลำบากนะสำหรับผมนี่ โอ้โหได้นะ ได้นะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจอดรถนะโอเคฮะ โอ้ยฮะเป็นไงบ้างนะวันนี้กับเจ้า Lamborghini ของเรานะ ซึ่งเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะโอ้โหก็กว่าจะได้มานะก็ทำงานเหนื่อยอยู่นะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว ไว้แค่นี้นะเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะเดี๋ยววันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ part หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย